สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ในวันเสาร์วันนี้นะครับ คลิปแรกที่ผ่านไปเมื่อตอนเช้าก็จะเป็นตัว X360 ประกอบลำใหม่นะครับ ก็ส่งไปให้ลูกค้าแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็วันนี้มีกล่องใหม่เข้ามานะครับ จากอยุธยา พี่บรรจงนะครับ ก็ฮอให้เช็คสภาพนะครับ ก็คือที่บอกมาตอนแรกๆก็คือคุยกันคือมันก็รีบๆนะฮะเขาบอกว่าอยู่ดีๆก็เขาจะส่งฮอมาให้เช็คเลยนะฮะก็อาการมันแบบมันวูบวาบไงก็ไม่รู้เหมือนเขานะฮะเดี๋ยวผมจะต้องมานั่งเช็คอีกที เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องตัวเนี้ยพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูสภาพฮอนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวเจ้า 470L ก็ได้สั่งเฟรมข้างมาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเฟรมข้างให้ลูกค้าไปนะฮะเพราะว่าเฟรมข้างมันมีตำหนินะครับ ก็รออีกนิดนึงสำหรับลูกค้าก็ 470L ก็มีวิทยุมาแล้วนะครับ ตัว T8FG นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ของลูกค้าส่งมาให้ซ่อมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ แล้วก็บิน hop หน้าบ้านบินได้โอเคนะครับ แต่ว่าเบส360 หมดนะฮะผมก็เลยจัดเป็น 325 ให้ลูกค้าไป ก็พอบินได้นะครับสำหรับเบสคู่นี้นะครับ เบส360 มันหมดนะฮะเดี๋ยวจะมาบินตอนท้ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมฮอลำนี้พร้อมกับเพื่อนๆเลยนะฮะมาดูว่ามันเป็นอะไรนะฮะโหแพ็คมาหนามากนะฮะลำนี้ก็จะเป็นตัว X360 นะครับ ที่ลูกค้าสั่งจาก Lazada มานะฮะแล้วก็มาประกอบเองอะไรเองส่งมาครั้งที่ 2 แล้วนะครับ มาเช็คอาการนะครับอ่ะตอนนี้ตัวฮอเสร็จแล้วหมดวิทยุนะครับ เป็น Radio Link AT9 นะครับ แล้วก็มีแบตมาอีกหนึ่งก้อนนะครับ มีส่งมาอยู่แค่นี้นะฮะ โดยรวมทั่วไปกับฮอลำนี้นะครับ ก็ Main gear ก็ไม่ได้รูดนะ มีอาการ main gear นะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวอาจจะต้องหาแหวนรองนะครับ หาแหวนรอง หรือไม่ก็อาจจะต้องดันตัวนี้ขึ้นไป เดี๋ยวต้องดูอีกทีละกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกชุด head swash plate ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ฮอลำนี้ไม่ได้ตกมา เพราะว่าถ้าตกมาเนี่ย blade อ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นรอยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตกมาเลย เดี๋ยวผมว่าผมจะลอง hop บินให้เพื่อนๆได้ดูหน้าบ้านเบาๆเลยละกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หน้าบ้านตรงนี้เลย เพิ่งแกะจากกล่องใหม่ๆ แล้วก็มาบินให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะฮะ อ่ะ ก็บินได้ดีนะ หมุนอยู่ในแกนดีเลยนะฮะ ครับก็ดูจากสภาพโดยรวมแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ก็ hop นิ่งๆดีนะ เดี๋ยวผมจะต้องโทรติดต่อไปกับเจ้าของฮอนะฮะว่ามันมีอาการยังไงนะฮะ แต่ที่แน่ๆตรง main gear ข้างล่างเนี่ยผมจะต้องลองแหวนให้นะครับ โอเคผ่านไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาบินส่งงานกับตัว X360 ที่ส่งมาให้ซ่อมนะครับสำหรับลำนี้นะครับ ไปตกมาใส่ blade เป็น 325 นะครับ ถ้าถามว่า blade 325 กับ blade 360 เนี่ย มันต่างกันก็ต่างกันนิดนึงนะฮะ ก็คือในความก่ออากาศเนี่ย ถ้าเป็น blade 360 เนี่ยมันจะก่ออากาศได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น 325 ก็พอเล่นได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือว่ามอเตอร์ไม่ร้อนนะครับ พอ blade มันสั้นลงเนี่ย มอเตอร์มันไม่ร้อนแล้วมันก็ไม่เป็นมันไม่เกิดการเขาเรียกว่ายังไงล่ะ ก็คือ blade ยาวมอเตอร์ทำงานหนักนะครับ พอ blade สั้นมอเตอร์ทำงาน ได้เบาลงนะครับ มอเตอร์มันก็เลยไม่ร้อนเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ อธิบายกันแบบง่ายๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาบินลำนี้ส่งงานนะครับ กับตัว X360 นะครับ กับ blade 325 นะครับ บินแบบเป็น hop เดินทางนะครับ เบส325นะครับ เดินทางจากซ้ายแล้วก็ไปขวานะครับ บินแบบว่า นุ่มๆนะครับ มีลมแรงนิดนึงนะฮะ ข้อดีของ blade 325 เนี่ยก็ มอเตอร์ไม่ร้อนนะครับ ครับก็สำหรับ ลำนี้นะครับก็มี swash plate นะครับที่ต้องเปลี่ยน swash plate อันเก่าเนี่ยก็คือ ไอตรงลูกปืนนะครับมันแบบมันออกมาเลยนะฮะพอผมต่อเข้าไปแล้วเนี่ย ความสม่ำเสมอมันไม่ได้ก็เลยจะต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ ส่วน spindle main shaft ก็คือไม่คดนะฮะก็โอเคอยู่ แล้วก็มี Main gear นะครับรูดนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีบูมคดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้อันใหม่ให้ แล้วก็มีเคสหางด้วยนะครับ เคสหางก็ไอตรงที่ร้อยน็อตเนี่ยมันแตกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่ เพื่อนๆคนไหนที่เล่น X360 อยู่นะครับ ถ้ากังวลว่าอะไหล่มีไหม อะไหล่จะหาได้ที่ไหน อะไหล่มีหรือเปล่าราคาเท่าไหร่ บอกได้เลยว่าอะไหล่ X360 เนี่ยราคาถูกนะครับ ไม่แพงนะครับ คือแต่ละชิ้นเนี่ย100กว่าบาท200เองนะฮะไม่แพงแต่มันก็จะมาแพงที่ blade นะฮะถ้าเกิดว่าตกเนี่ย blade คู่หนึ่งก็400กว่าบาท อะไหล่มีแน่นอนกับตัวฮอตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะเล่นเป็นแบบ3เซลล์ก็ได้นะครับ ก็ประหยัดลงไปก็ใช้มอเตอร์เป็น 3,500 kV แล้วก็ใช้แบตเป็น 3 เซลล์นะครับ 2,200 ก็ลำนี้บินได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ช่วงบ่ายๆวันนี้แหละเดี๋ยวผมจะไปส่งให้ลูกค้าเลยนะฮะ สำหรับลำนี้ ก็มารีวิวกับฮอตัวของพี่บรรจง เดี๋ยวของพี่บรรจงเนี่ยเดี๋ยวต้องโทรไปคุยกับเขานะฮะว่า มันเป็นอะไรหรือเปล่าถึงต้องส่งมาแต่ผมบินดูแล้วมันก็ปกติดีนะครับโอเคสำหรับในวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ต้องพลาดคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ